สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel ว้ายตัวแถม โดนไล่ออกนอกห้อง เอาสิ ใครไม่เกี่ยวข้องกับคดีศาลเชิญออกนอกห้อง พิจารณาก็เลยได้ไปแปรงฟันข้างล่าง เออนะ ใส่กันเข้าไปสาดโคลนกันเข้าไปนะครับ ไม่ยอมใครเลยทั้งสองฝั่ง เอาเป็นว่าน้องซันก็คือถูกอ่าทางข้างบนเนี่ย ไล่ลงมา อย่าใช้คำว่าไล่เลยดีกว่านะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็น มันเป็นการเซตไว้แล้วก็การ อยู่เฉพาะญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวนะน้องซันก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่ากำลังใจไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนที่ไหนเนาะก็สามารถที่จะให้กำลังใจได้ส่งหัวใจไปได้นะครับ ไม่ต้องเรียบร้อยไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องซีเรียสที่สุดครับ อย่าหาเรื่องปวดหัวเข้ามาเลยนะน้องซันก็ไปหาที่นั่งสบายๆจิบกาแฟกาแฟนะเรื่อยเปื่อยก็ตามสบายเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างเครียด มันค่อนข้างที่จะจริงจัง แล้วก็มันเป็นคดีที่ใหญ่เป็นกัน เพราะว่า บ้าน มันก็คือคฤหาสน์มันก็คือสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างไว้ ในเมื่อโอนกรรมสิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีความอนุเคราะห์หรือเปล่าหรือยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับกฎหมายใหม่ด้วยเนาะว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นเหมือนกับกฎหมายเก่าหรือเปล่าหรือยังไง อันเนี้ยเราก็บอกไม่ได้ใช่ไหมเออแต่ทางเพจเนี่ยเขา เหมือนกับคือน้องซันไปทำอะไรเขาอะน้องซันไป ไปแกล้งเขาไป อะไรเขาหรือเปล่า หรือเขาอาจจะชอบน้องซันเขาก็แค่แบบพิมพ์อะไรที่มันเขินๆอะไรแก้ขัดไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะไปด่าใครง่าย ๆ แบบเนี้ยมันก็สามารถที่จะฟ้องได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเอารูปเขาลงเนี่ยไปเอารูปเขาแปรงฟันลงเนี่ยคุณไปแกล้งก็ทำไม นะเพจเพจนี้นะครับ มึงมันก็แค่ตัวแถมในรูปคดีมึงไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงออกความเห็นอย่างไร อย่าได้เสลอนะครับเอ่อว่าน้องซันเสลอแล้วหนึ่งนะ ก็คือใครไม่เกี่ยวข้องกับคดีศาลเนี่ยเชิญออกนอกห้องพิจารณาไปเลย ไปแปรงฟันเลยนะครับ มันจะมีคนคนหนึ่งที่เขาคิดต่างนะครับ บางคนเนี่ยมองว่าทำไมเฮ้ยไปด่าเขาทำไมนักหนาไม่เคยชอบคู่นี้เลย แต่คุณไปดูของเพจของ Big Finland ไง เพจของ Big Finland เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการด่ากันว่ากัน แล้วก็ประมาณว่าว่าฝั่งแพรวพราวกับซันไม่ดีในเพจของ Big Finland นะครับ ส่วนคนที่มาเพจของแพรวพราวกับซันเนี่ยนะ เวลาเจออะไรที่มันไม่ดีเป็น toxic กับชีวิตเนี่ย ทางแฟนคลับของแพรวพราวซันเนี่ยเขาก็จะ ด่ากลับมาเหมือนกันนะเขาก็ไม่ยอมเหมือนกับต่างคนต่างเป็นอ่า เป็นคนที่โดนปกป้อง เป็นคนที่โดนรักและเป็นคนที่ถูกรักเป็นคนที่ แฟนคลับเขา เขาไม่ชอบให้ใครมาด่าศิลปินของเขาอะเอาง่ายๆทั้งบิ๊กทั้งแพรวอะเหมือนกันน้องซันก็เหมือนกันมีแฟนคลับแล้วลิเกคือแฟนคลับน้องซันเยอะมากนะครับแฟนคลับลิเก นะบางคนก็เข้ามาก็บอกเลยว่าคนอาจจะมองว่าน้องออกตัวแรง แต่สำหรับมุมมองของดิฉัน กลับมองว่าผู้ชายคนนี้มันเท่มันสุภาพบุรุษมากที่ออกตัวปกป้องแฟนปกป้องสิ่งที่เกิดขึ้นกับแฟนก็คือภรรยานะครับเพราะในความเป็นจริงคิดว่าสิ่งที่ผู้ชายทุกคน มีความเป็นสุภาพบุรุษปกป้องคนที่ตัวเองรักอยู่แล้วย้ำนะคะผู้ชายทุกคนมีความเป็นสุภาพบุรุษในตัวเองอยู่แล้วขึ้นอยู่กับจะแสดงออกด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่บุคคลส่วนน้องซันเขาแสดงออกเต็มตัวพร้อมปกป้องคนที่เขารักสุดหัวใจคอยนับถือบักลาที่กล้าเผชิญหน้ากับทุกปัญหากล้าเผชิญหน้าให้คนด่า แต่ยังมั่นคงที่จะยืนเคียงข้างน้องแพรวนะครับเขาทั้งคู่รักกันมากๆค่ะพี่ๆแม่ๆส่งกำลังใจให้น้องกันนะคะสมสามัคคีคือพลังจับมือไปด้วยกันนะครับอ่าหลายคนก็บอกว่าทำไมช่วงนี้เขาดู fierce fierce ดูแรงๆไม่แคร์สื่อเลยคู่นี้อ่าสมแล้วล่ะที่เขา ตั้งฉายาว่าอ่าไม่อยากพูดครับมันมันมันแรงเกินไปอะนะ ไม่อยากพูดอะผีเน่ากับโลงผุ อืมโอเคไหมครับไม่อยากพูดเลยอะผีเน่ากับโลงผุนะ ในฐานะผัว ก็ไม่ได้เหรอ หรือยังไงมุดดินแทบไม่ทันว้าย แล้วไหนบอกว่าศาลไม่ได้ไล่ โอ้ยแปรงฟันแบบ แบบนี้เลยเหรออะไรเงี้ยคือเวลาคนที่เขาจะเข้ามาคอมเมนต์นะครับอันนี้ขอสุภาพชนนิดนึงนะ ก็คือเราพยายามที่อย่าไปว่าเขาเยอะอย่าไปด่าอย่าไปทำร้ายความรู้สึกหรือเป็นการสร้างปมในใจให้กับศิลปินศิลปินเนี่ยเขาต้องการกำลังใจนักร้องเนี่ยคือศิลปะอย่างหนึ่งนะครับนะ ชีวิตมันสั้นศิลปะยืนยาวเมื่อศิลปะมันอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าทุกคนน่ะที่เป็นศิลปินน่ะ เขาไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวายไม่ชอบอะไรที่มันแบบแบบ คือจุกจิกมากเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะ เขามีความเป็นศิลปินเขามีความติสมีความที่จะร้องเพลงแล้วก็ใช้พลังใช้ inner อารมณ์ทุกๆอย่างปล่อยออกมาให้ทุกคนมีความสุข และเมื่อทุกคนมีความสุขทุกคนจะไม่ไปด่าเขาเลยทุกคนจะรักในเสียงของเขาในการกระทำและความเป็นธรรมชาติของเขาไม่ว่าจะเป็นแพรวๆกับซันเนี่ยทุกคนแสดงออกได้อย่างเต็มที่ในความรักที่มีให้กับแฟนคลับแล้วแฟนคลับเนี่ย ก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเออเขาต้องแบกรับอะไรมาบ้าง เบื้องหลังเขาได้เงินแต่เงินน่ะคุณคิดดูสิคุณคิดว่าเขาเอาไปใช้บำเรอคนนู้นบำเรอคนนี้เที่ยวนู่นเที่ยวนี่มันไม่ใช่นะครับการเป็นผู้ใหญ่แล้วทำงานที่มันอ่าเป็นเรื่องของโปรเจกต์แล้วโปรเจกต์นั้นเนี่ยมันมันถูกนำไปเผยแพร่แล้วก็ทำให้ศิลปินเนี่ยได้เก่งขึ้นได้รู้คิวได้รู้งานต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้พลังเยอะแล้วเงินเหล่านั้นที่ได้มาเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะเอาไปไหน เขาก็เอาไปให้ลูกน้องนะครับเอาไปแบ่งให้เท่าๆกันเอาไปจ้างคนนั้นจ้างคนนี้ทั้งเรื่องของคนวอยเรื่องของอ่านั่งร้านต่างๆที่ ที่มาตั้ง อยู่ในพื้นที่สาธารณชน ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วคุณไม่คิดหรอว่ามันก็ต้องมีการเลี้ยงต้องมีการทำนู่นทำนี่มันจุกจิกไปหมดอะ เออเคยเห็นของทางบอยศิริชัยเขาเขาเคยเล่าแล้วก็เคยมีภาพประกอบให้ดูว่าเออมันไม่ใช่ง่ายๆเลยกับการที่จะตั้งวงขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำให้แบบทุกอย่างมัน perfect ให้ถูกใจคน เอาง่ายๆเขาต้องการให้ถูกใจคนเขาต้องการให้สิ่งที่เขาทำอ่ะ มันสื่อออกมาถึงความจริงใจที่เขามีให้กับพี่น้อง นะครับเราอย่าไปล้อเลียนเขาเยอะอย่าไปว่าเขาเยอะนะน้องซันจะขึ้นลงขึ้นศาลจะ ขึ้นขึ้นลงลงจะ เป็นอะไรก็แล้วแต่แต่เขาเป็นตัวของตัวเองก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เสียสละแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องแพรวพราวเมื่อเขาไม่ได้อยู่ในจุดตรงนั้นเขาก็แค่ลงมาใช่ไหมครับเออเขาก็ นั่งคิดอะไรของเขาต่อไปอย่าไปมองว่ามันไม่ดีมันดูแล้วแบบเออไปยุ่งกับเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณมีอคติกับเขาไงแต่ถ้าคุณไม่มีอคติคุณจะไม่มองเขาแบบนั้นคุณจะมองเขาแบบน่าสงสาร นะครับทำไมอ่าศาลให้เขาเข้าไปเพราะอะไรเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างคือเขาก็ไม่อยากเห็นน้องซันพูดเขาอยากให้คู่กรณีนะครับแพรวพราวกับบิ๊กเนี่ยคือเข้าไปแบบชี้แจงมากกว่านะครับมากกว่าที่จะให้คนอื่นเข้ามานะโอเคนะครับอ่า จริงๆซันก็ไม่ถือว่าเป็นคนอื่นแล้วนะถือว่าอ่าจะแต่งงานเป็นครอบครัวกันแล้วแหละแต่ว่าให้คดีเนี่ยมันจบจบแล้วแต่งงานดีกว่าใช่ไหมจบแล้วก็ไปแต่งงานทีหลังเออมันจะดูแบบเคลียร์ทุกอย่างเพราะแพรวๆเนี่ยก็อยากให้เคลียร์ด้วยอยากให้มันจบจบไปดูแล้วมันน่ารำคาญนะครับเรื่องบ้านเนี่ยอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะโพสต์กันไม่หยุดไม่หย่อนโพสต์กันโอ้โหแต่ละอย่างก็มีคำด่ามีแต่คำว่าสุดท้าย เอฟ ซี ตีกันเองไม่เกี่ยวกับศิลปินศิลปินอยากให้จบแต่ เอฟ ซี ตีกันเองนะครับยังไงยังไงก็แบบอ่ะ save น้องซันไว้สักนิดนึงนะฮะแล้วก็ขอให้คดีนี้จบโดยเร็วที่สุดนะครับสวัสดีครับ